มีคำถามเข้ามาถามว่าในช่วงสมัยที่คุณโทนี่เป็นรัฐบาลนะครับ ทำไมต้องคิดว่าจะเอาหวยใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดิน แล้วท้ายที่สุดก็พยายามถูกล้มแล้วก็มีเอาเรื่องนี้มาตั้งเป็นข้อหาต่างๆมากมายนะครับ
ก็มีอยู่ 2-3 ประเด็นในนั้นในตัวมันเอง อันที่หนึ่งก็คือว่า ผมเนี่ย รู้มาว่า ผมเนี่ยไม่ชอบซื้อเสียงที่สุด ไม่ชอบการซื้อเสียงเลยเพราะการซื้อเสียงคือต้นทุนของประชาชน
อืม
ประชาชนได้ตังไปวันนี้แต่กำลังได้นักการเมืองที่ไปหาตังค์ เมื่อไปหาตังค์ก็กินงบประมาณกินโน่นกินนี่ผลสุดท้ายก็คือเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นของประชาชน คุณได้วันนี้500แต่อีก4 ปีข้างหน้าเนี่ยคุณเสียหายมากกว่า500เยอะ ปรากฏว่าผมว่าเอ๊ะทำไมซื้อเสียงบางทีเขาไปดักจับแล้วเนี่ย ดักไม่ได้เลยแต่มันซื้อได้ทำไงเขาซื้อผ่านเจ้ามือหวยใต้ดินครับ เพราะเจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ยถ้าสัญญาบอกว่า จะจ่ายหัวละ100ในหมู่บ้านนี้ ปรากฏว่า แล้วเขาก็จ่ายจริง เจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ยมีอิทธิพลในการซื้อเสียง ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย ถ้าอย่างนี้บ้านเมืองมันเสียตั้งแต่ระบบประชาธิปไตยละ เอาใต้ดินขึ้นมาบนดินดีกว่าแต่เรารู้ว่าใต้ดินขึ้นมาบนดินเนี่ยมันกระทบตำรวจ เพราะผมเป็นตำรวจเก่าเนี่ยผมรู้ว่าตำรวจมันมีรายได้จากไอ้ของเกรทั้งหลายของเกรของแบล็คทั้งหลายเนี่ยเยอะ ผมก็เลยตั้งเป็นเอารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นโบนัสให้กับตำรวจ ก็เลยทำให้ตำรวจ ร่วมมือแล้วไม่โวยวาย แล้วก็เก็บเงินกำไรเฉลี่ยงวดละ10,000 ล้านนะ
อื้อฮือ
วันนี้ที่เขาเอาลงใต้ดินเนี่ย10,000 ล้านเนี่ยไปอยู่ในมือผู้มีอิทธิพลทั้งหมด ผมเอาขึ้นมาได้10,000 ล้าน10,000 ล้านผมก็มาให้ทุนการศึกษาเด็ก ในไทย แล้วรวมทั้งเด็กที่เรียนเก่งไปเรียนต่างประเทศ ซึ่งก็มีคนหมั่นไส้ผมว่าไปเรียนต่างประเทศส่งเยอะแยะขนาดนี้ผมก็เลยโดนเล่นงานโดยที่เอากฎหมายเฮงซวย มาเล่นผมทั้งที่กฎหมายเราเนี่ยมันไม่ใช่มันกฎหมายมันต้องเล่นกับเจ้ามือมาเล่นกับนายกได้ไงวะ
นี่แล้วพอทหารปฏิวัติ
เจ้ามือหวยไม่โดนแต่นายกโดนน่ะ
<chuckles> พอทหารปฏิวัติเสร็จรีบเอาลงไปใต้ดินใหม่เลยนะคิดเอาแล้วกัน
นี่ รีบเอาลงไปใต้ดินเลย
<laughs> ดูเอาแล้วกันนะครับคนเราฮะ
เนี่ยผมถึงบอกวันนี้ไอ้เรื่องราวทั้งหมดที่ผมโดนนะให้ผมมานั่งพูดแต่ละเรื่องนะชิบหายกันหมด
เออ
<chuckles>
นี่ ผมไม่เคยกลัวใครเลย เพราะผมถือว่าความจริง ต้องเป็นสิ่งไม่ตาย
นี่นะครับมีคนถามว่าตอนนี้ผู้ประกอบการเจอต้นทุนสินค้าแพงมากนะครับ
อืม
มีคนอยากจะถามคุณโทนี่ว่าคุณโทนี่เห็นว่าประเทศไทยเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า stagflation แล้วหรือยัง
โอ้โห
อ๋อเข้าไปแล้วครับ
แล้วจะแก้ไข
เข้าไปนาน
เข้าไปแน่นอนฮะ
<laughs>
เออ
เข้าไปแน่นอน stagflation นี้ก็คือว่า เงินไอ้ อะไรอ่ะคือ ของแพงแต่คนไม่มีตังค์ซื้อ
อืม
คือมันเป็นปัญหาตรงนั้นนะเพราะคนไม่มีตังค์ซื้อไม่มีกำลังซื้อแล้วก็มี
อืม
inflation สูงมีเงินเหลือเฟือแต่ไม่มีคนสามารถไม่เอามาใช้ได้ใช้ไม่ได้
เขาก็เลยอยากถามคุณโทนี่ครับว่าในเมื่อสินค้ามันเกิด stagflation ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นแต่ว่ารายได้เนี่ยมันลดลงมา
ใช่ใช่ใช่
หนี้ครัวเรือนก็เพิ่มสูงขึ้น จะแก้ปัญหายังไงทั้งฝั่งของ ประชาชน เองแล้วก็ผู้ประกอบการที่ก็ไม่อยากที่เอา cost ไปใส่ให้กับผู้บริโภคเพิ่มขึ้นสองฝั่งนี้จะต้องแก้ยังไงครับว่ารัฐบาลจะต้องเข้าไปดูแลตรงไหนครับ
คือวันนี้รัฐบาลต้องเอาเงินเข้าไปสู่ระบบเศรษฐกิจแต่ไม่ใช่ส่ง ไม่ใช่เอาไปให้แจกประชาชนซึ่งมันไม่ work นะครับคือเงินต้องไปใช้ในเรื่องของระบบเศรษฐกิจก็คือ เช่นว่าน้ำมันราคาแพง จะ subsidize อย่างไรหรือว่าจะไม่เก็บภาษีอย่างไรเพื่อราคาถูกลง นะครับหรือไม่ก็ต้องดูว่าจะทำให้กำลังซื้อของคนเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่ไม่ใช่เอาตังค์ไปจ่าย โดยมองภาพกว้าง และภาษี ที่จะขึ้นเนี่ยคนตรงข้ามต้องคนลดด้วยซ้ำในยามนี้เพื่อคือมันมีระยะเวลาได้เพื่อให้คนทำงานได้
อืม
นะครับเพื่อให้เศรษฐกิจมันทำงานได้ วันนี้เนี่ย
อืม
สินค้าแพงบางอย่างเนี่ย แน่นอนมันต้นทุนมันแพงขึ้นแต่ว่าบางทีมัน รัฐบาลขาดการเข้าไป scrutinize หรือ ไปดูรายละเอียดของราคาของต้นทุน แล้วทำให้ราคามันพุ่งกระฉูดก็ขึ้นไปเรื่อยๆบางอย่างเนี่ย ขึ้นยังไงคนก็ซื้อก็ขึ้น อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็เหมือนหวยอ่ะ ขึ้นยังไงก็ซื้อ
อืม
เพราะวันนี้มันไม่มีโฮปอย่างอื่นไง
อืม
ไม่มีโฮป
คุณโทนี่แนะนำให้ลดภาษีอย่างอื่นให้หมดเลยใช่ไหมฮะเหลือแวตอย่างเดียวพอภาษีเงินต้องเงินได้อะไรเลิกให้หมดเลย
ผม วันนี้เนี่ยภาษีโดยเฉพาะภาษีที่มันเกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยถ้ามีอะไรลดได้ลดไปเถอะ
ช่วงนี้ ครับ
นะเพราะวันนี้เนี่ยคือการลดภาษีคืออะไรคือเอาเงินให้ไปอยู่ในมือประชาชน
อืม
ขึ้นภาษีคืออะไรเอาเงินมาอยู่ในมือรัฐ ถามว่ารัฐจัดการได้ดีกว่า ประชาชน ปัจเจกในปัจเจกบุคคลหรือใน family เขาไหม ทำไม่ได้
อืม อืม
คนเขารู้ว่าเขาต้องซื้ออะไรต้องใช้อะไร เขารู้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยในยามภาวะอย่างนี้เนี่ยควรจะเอาเงินกลับไปอยู่ในมือประชาชน โดยการลดภาษี มากกว่าจะเอาเงินดึงจากเงินจากประชาชนมาโดยการเพิ่มภาษี
อืม
คือผมวิธีคิดผมไม่เหมือนคนอื่น
เอาเงินไป อืม
ผม less for more more for less
ครับเอาเงินไปไว้ในมือรัฐรัฐก็ไปซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์อย่างคุณเก๋นะก็อย่าไปเอา
อืม
รัฐ
ไว้เลยไม่ได้ประโยชน์อะไร
เอางี้รัฐนี้บริหารเงินได้ผิดพลาดอย่างมากมาย
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐต้องยอมรับว่าเอาเงินอยู่ในมือประชาชนดีกว่าอยู่ในมือรัฐ
ครับ
เพราะอยู่ในมือรัฐก็ นี่แต่ละพรรคก็แย่งกันชิบหายหมด